คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากเรือจีโร่เติมเงินได้ทุกแพ็กในเกมถูกกว่าเติมเองมั่นใจปลอดภัยสนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปคลิกเลย หมายเหตุราคาบางช่วงมีการปรับขึ้นลงตามทุนในช่วงเวลานั้นๆลูกค้าสามารถทำการสอบถามราคาก่อนทำการเติมเงินได้ทางเพจจะพยายามทำราคาให้ดีสุด กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับอยู่กับผม HotspringCat กับเกม Tower of Fantasy ครับวันนี้เราจะมาอธิบายระบบการจัดทีมกันนะครับนะว่าเอ้ในปาร์ตี้ของเราเนี่ยเราควรจะใส่เซตอาวุธยังไงนะครับผมนะเพื่อจะได้สามารถต่อ combo กันได้นะแล้วการจัดทีมแบบนี้มีจุดอ่อนจุดแข็งยังไงเพื่อที่จะสามารถดึงประสิทธิภาพครับผมของอาวุธของเราให้มาได้อย่างเต็มที่นะครับเราควรจะต้องทำความเข้าใจครับผมในส่วนของการใช้งานของอาวุธกันก่อนนะว่าเฮ้ยอาวุธแบบนี้เนี่ยมันมีจุดเด่นจุดด้อยยังไงนะอ่ะว่าแล้วก็เริ่มกันเลยนะครับผมนะอย่างแรกก็คงต้องหนีไม่พ้นในส่วนของการเปิดหน้าจอเมนูออกมานะครับพอกดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องเลือกแล้วอ่ะกดอาวุธขึ้นมาปุ๊บนะในส่วนของอาวุธต่างๆครับผมนะมันมีข้อมูลอะไรบ้างนะครับผมนะอย่างแรกครับผมผมอยากให้ทุกคนครับผมให้ความสำคัญกับการในส่วนของโหมดทักษะก่อนเลยนะทักษะจะแบ่งเป็นสองอย่างครับผมหนึ่งคือทำลายครับผมสองคือชาร์จนะครับผมสองอย่างนี้ครับทำลายคืออะไรครับผมทำลายก็คือความสามารถในการตีเจาะเกราะนะครับผมนะอ่ายิ่งถ้าเกิดเรามีค่าตรงส่วนนี้สูงขึ้นนะมันจะส่งผลมากครับผมในเรื่องของการตีเกราะแตกอ่าโอเคนะครับต่อมานะครับอ๋อต้องบอกว่าเกราะแตกนี่คือเป็นอะไรที่สุดยอดมากครับผมสามารถสร้าง damage ได้อย่างหนักหน่วงมากๆเลยนะ ต่อมาครับผมก็คือค่าชาร์จนะครับผมนะชาร์จคืออะไรครับผมยิ่งเรามีค่าชาร์จตรงนี้เยอะขึ้นทุกครั้งที่เวลาเราโจมตีไปนะครับผมเราก็จะได้ในเรื่องของแต้มนะครับผมตรงส่วนนี้เยอะขึ้นตามไปด้วยยิ่งถ้าเกิดแต้มตัวนี้วนครบมาเร็วเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยเราก็จะสามารถปลดล็อกครับผมนะธาตุของอาวุธได้ง่ายขึ้นตามไปด้วยนะยิ่งมีเยอะเท่าไหร่ปุ๊บรวมถึงการสับเปลี่ยนอาวุธเพื่อการออก skill ต่างๆพูดง่ายคือเราสามารถจะออก skill ถ้าไม่ตายได้อย่างต่อเนื่องเลยอ่ะมีสองอย่างนี้นะครับนะโดยพื้นฐานทั่วไปแล้วการจัดทีมนะครับผมนะมันจะเป็นการ balance กันระหว่างการทำลายนะครับผมกับชาร์จนะครับผมสองอย่างนี้พร้อมๆกันดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดจะจัดทีมที่ดีจริงเราควรจะต้องให้ความสำคัญครับผมกับการทำลายกับชาร์จนี้พร้อมๆกันนะอาวุธนี้ควรเหมาะใช้ตอนไหนอ่ะอันนี้เฮ้ยอันนี้อาวุธนี้ทำลายเจาะเกราะแตกง่ายนะครับผมเราก็เปิดไปก่อนพอเกราะแตกขึ้นมาปุ๊บก็เปลี่ยนเป็นชาร์จนะครับผมนะสร้าง damage รัวๆนะครับผมแล้วก็ใส่ skill หนักๆไปเลยอันนี้คือในส่วนของพื้นฐานทั่วไปต่อไปครับผมก็คือในส่วนของการจัดทีมนะครับโดยการจัดทีมเอฟเฟกต์เนี่ยจะมีสองอย่างครับผมนะก็คืออ่าเสียงสะท้อนของอาวุธนะหากเราจัดทีมครับผมนะมีการสมดุลเราก็จะได้เอฟเฟกต์แตกต่างออกไปเน้นการป้องกันเน้นแท้งนะครับผมนะก็จะใส่สองแท้งนะครับเน้นโจมตีก็สอง damage นะครับผมแล้วก็เน้น support ครับผมก็จะเป็นสอง heal ซึ่งต่างๆเนี่ยวันนี้ก็ส่งผลครับในเรื่องของสไตล์การเล่นของเราอย่างค่อนข้างจะชัดเจนเลยนะครับ อ่าโอเคนะ ต่อมาครับผมนะเรามาดูในส่วนของประเภทของอาวุธหรือก็คืออาวุธธาตุกันละกันแน่นอนว่าตอนนี้ตัวเกมนะครับผมออกมามีทั้งหมด สี่ธาตุนะครับผมนะก็มี ไฟฟ้านะครับผมนะน้ำแข็ง ไฟและก็กายภาพนะครับโดยอาวุธแต่ละอาวุธเนี่ยประเภทการโจมตีเวลาเกจเกจเต็มเนี่ยมันจะส่งผลแตกต่างออกไปนะอย่างเช่นสมมติสายฟ้านะครับผมนะเมื่ออาวุธชาร์จเกจจนเต็มนะครับผมนะจะทำให้เป้าหมายครับผมติดสถานะไฟฟ้าเป็นเวลาหกวิและทุกๆหนึ่งวิจะสร้างความเสียหายครับผมนะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ โดยไม่สนของ buff หรือพลังป้องกันนะครับนะและจากนั้นพอผ่านไปหกวิเนี่ยก็จะไม่รับสถานะนั้นชั่วคราวพูดง่ายคือช่วงเวลาหกวิเนี่ยก็สายฟ้าเราก็สามารถสร้างความเสียหายได้อย่างต่อเนื่องเลย อ่าอย่างน้ำแข็งนะครับผมน้ำแข็งก็จะเป็นอ่าติดสถานะแช่แข็งเป็นเวลาสองวินะครับผมนะพอปลดปล่อยมาปุ๊บเนี่ยเป็นเวลาหกวิก็จะโดนน้ำแข็งกัดนะครับผมความเสียหาย หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ Attack อืมประมาณนี้นะในส่วนของธาตุไฟก็จะเป็นเผาไหม้นะครับผมนะส่วนกายภาพครับผมก็จะประมาณว่าอ่า การโจมตีเข้าไปครับผมนะจะติดสถานะเลือดออกนะครับแล้วก็ได้รับ damage เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะประมาณนี้ก็แล้วกันในส่วนของสถานะต่างๆดังนั้นเนี่ยการเก็บเกจจนเต็มขึ้นมาเราก็สามารถที่จะเอามาอ่าจะว่าว่าต่อ combo ได้ไหมไม่ได้เรียกว่าเป็นการต่อ combo นะมันเหมือนกับเป็นการใช้คุณสมบัติของธาตุแต่ละธาตุครับผมเพื่อเป็นการอ่าส่งผลตามไปด้วยกันละกันนะอ่าโอเคนะครับ อ่ะฮะพอเสร็จขึ้นมาปุ๊บนะต่อมาก็คือในเรื่องของคุณสมบัติของอาวุธนะอาวุธแต่ละอาวุธเอ้ยแต่ไม่ดิอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งต้องเข้านี่ก่อนอ่าคือนอกจากการเลื่อนขั้นตรงนี้แล้วนะครับผมนะเอ้ยไม่ต้องบอกว่าในเรื่องของประเภทแล้วเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์อย่างหนึ่งครับผมนะเป็นของพิเศษครับอ่าตอนนี้มีแค่ตัวของเนเมซิสนะเป็นของสายฟ้านะครับเป็นในส่วนของอ่าธาตุกังวานนะครับผมนะก็คือตรงนี้ก็คือเพิ่ม Attack ของสายฟ้าเพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต้านทานสายฟ้าเพิ่มอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยฟังก์ชันเนี้ยจะเปิดได้ก็คือเราต้องมีอาวุธสายฟ้านะครับผมนะสองชิ้นขึ้นไปนะไม่งั้นเอฟเฟกต์นี้จะไม่ทำงานดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราได้เนเมซิสมาปุ๊บแน่นอนครับผมบังคับแล้วเรียบร้อยครับผมนะว่าคุณต้องเป็น main สายฟ้าแล้วนะอ่า ดังนั้นนะครับผมใครที่เปิดได้เนเมซิสมาปุ๊บเนี่ยก็อย่าลืมนะครับผมนะเซตในส่วนของธาตุสายฟ้าด้วยกันเพื่อจะได้ในเรื่องของพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เยอะนะโดยส่วนตัวนะครับอ่าโอเค อ่าแล้วก็ปาร์ตี้ทั่วไปนะครับผมนะอันนี้ก็อยู่ที่ว่าเราจะจัดเซตทีมยังไงเพราะว่าบางคนก็เน้นในเรื่องของสมดุลนะครับผมในเรื่องของการตีเกาะแตกแล้วก็ต่อโจมตีไปได้ของผมนี่คือต้องบอกว่าอาวุธที่มันให้มามันมีแต่สายอ่าสายชาร์จมากกว่านะครับผมนะเนี่ยสายชาร์จมากกว่าของผมนี่ก็เลยกลายเป็นว่าชาร์จไวมากนะครับผมนะแหม คือแต่ถามว่ามันไหมสายชาร์จก็ต้องยอมรับว่ามันถึงดับหนึ่งนะ เพราะว่าตีตีขึ้นมาปุ๊บอ่าพอชาร์จขึ้นมาผมตีเสร็จปุ๊บใช่ไหมเกจผมเก็บไวมากครับผมพอเก็บไวขึ้นมาปุ๊บผมเปลี่ยนอาวุธนะครับผมนะเป็นธาตุน้ำแข็งนะครับผมไฟฟ้าอ่าโดนไฟฟ้าช็อตนะครับผมนะแล้วเก็บเกจตัดขึ้นมาปุ๊บฝ่ายตรงข้ามก็ติดสถานะแช่แข็งอีกต่างหากก็ถือว่าสนุก แล้วก็เวลาเสียเลือดนะครับผมขึ้นมาปุ๊บผมก็สามารถฮิวได้ เรียกว่าสมดุลตรงส่วนนี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเจาะเกราะนะครับผมนะ แต่บอกได้เลยว่าในเรื่องของการทำ damage นี่คือฟินสุดๆเลยอ่ะดังนั้นเนี่ยการเลือกใช้อาวุธนะครับผมนะก็ส่งผลในเรื่องของสไตล์การเล่นของเราด้วยนะ อ่ะกลับมาที่ตัวของอาวุธนิดนึงดีกว่านะครับแน่นอนครับผมอย่างที่เราทราบกันดีนะถ้าเกิดเราได้อาวุธซ้ำนะครับผมเราสามารถทำการเลื่อนขั้นอาวุธนั้นได้โดยการเลื่อนขั้นนะครับผมนะแต่ละอาวุธเนี่ยเราก็ต้องมาศึกษาเชิงลึกอีกทีว่าเฮ้ยอาวุธเนี้ยนอกจากการเอามาฮิวหรือธาตุแล้วเนี่ยมีรูปแบบการเล่นอะไรเพิ่มขึ้นมาด้วยนะในส่วนของการ support ปาร์ตี้อย่างตัวของซึบาสะนะครับผมนะถ้าสามารถปลดล็อกหนึ่งขั้นได้นะครับผมปลดล็อกหนึ่งขั้นได้ทุกครั้งที่โจมตีแบบหลบหลีกนะครับผมนะก็คือการกด dash และโจมตีเราจะได้ครับผม buff นะครับผมนะซ้อนซ้อนกันได้นะครับผม buff เพิ่ม damage ครับผม ห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สิบห้า วิสามารถทับซ้อนกันได้ถึง สาม ครั้งพูดง่ายคือซึบาสะเนี่ยถ้าเกิดปลดล็อกได้ หนึ่งขั้นเมื่อไหร่นะเรียกว่าเป็น support ให้กับทุกคนได้เลยและตัวของน้องแกก็เป็นในเรื่องของการชาร์จด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยค่อนข้างจะชอบในส่วนของซึบาสะกันเยอะนะเฮ้ยบอกว่าเฮ้ยได้ซึบาสะมาปุ๊บเนี่ยต่อให้เริ่มต้นไม่ได้ใช้ยาวครับผมก็ยังเป็น support ให้กับทีมได้ด้วยนะกับ buff นะครับผมแล้วก็ชาร์จเก็บเกมให้กับทีมได้ด้วยก็ถือว่าค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ขี้โกงนะรวมถึง skill ต่างๆนะครับผมนะอันนี้ก็เพิ่มค่าโจมตีอ่าเปิดหลบหลีกครับผมยิงธนูชาร์จสามดอกมันจะเป็นในส่วนของการโจมตี skill ต่างๆเยอะขึ้นนะรวมถึงพวกระดับอ่าอย่างเช่นน้องอันนี้ครับผมนะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการทำลายใช่ไหมอ่าสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับผมนะแก่เป้าหมายในระยะครับผมวงกลมพิฆาตวงกลมพิฆาตอันนี้ก็หมายถึงพวก skill ulti นะครับผมนะก็กดดึงนะครับนะก็เพิ่มความเสียหายเพิ่มมากขึ้นก็ทำให้ skill ของเราเนี่ยในระยะโจมตีศัตรูเป้าหมายเนี่ยในระยะวงกลมเนี่ยก็จะสร้างผลมากขึ้นตามไปด้วยดังนั้นก็ต้องดูเอานะครับว่าเฮ้ยเมื่อเราทำการปลดล็อกอาวุธหรือปลดดาวได้นะครับผมอย่าง เอส อาร์ อ่า เอส อาร์ นะครับผมเนี่ยนะมันก็มีเหมือนกันใช่ไหมเลื่อนขั้นเนี่ยผมก็ปลดล็อกมาสามดาวละนี่ก็คือเอฟเฟกต์ของเขาของพระทั้งหมดเลยนะ อ่าลด damage ที่ได้รับนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา หกสิบ วิ cooldown ยี่สิบ วิอ่ะอันนี้ก็ทำให้ผมเนี่ยสามารถจะยืนถึกแทงได้ง่ายขึ้นเราก็ดูเอาไปนะครับผมเฮ้ยว่าอาวุธของเราเนี่ยปลดล็อกมาปุ๊บเนี่ยได้เอฟเฟกต์อะไรบ้างนะครับผมนะจากนั้นเราก็ทำการนะครับผมเลือกนะครับผมนะให้เรียบร้อยว่าเฮ้ย combo ของเราจะเป็นอย่างนี้วางรูปแบบการเล่นของเรานะครับและเพิ่มเติมอีกนิดนึงก็แล้วกันครับผมในเรื่องของ chip up นะชิปเนี่ยมันจะมีในเรื่องของการใส่เป็นเซตด้วยเพื่อที่จะสามารถเล่น combo ของเราได้ง่ายขึ้นอย่างของผมอันนี้นะก็คือถ้าเกิดใส่ได้สามเซตเมื่อไหร่อ่าอีกนิดนึงละตอนนี้ได้มาสองละอ่า ใช้อ่าเมื่อใช้ skill ปลดปล่อยเพื่อทำการสลับอาวุธ อันนี้ก็คือมีการสลับอาวุธทำการออก skill ขึ้นมานะครับ เราจะทำให้ผมเนี่ยสามารถชาร์จอาวุธได้ทันทีนะครับผมนะแปดสิบ ร้อยหนึ่ง ร้อยยี่สิบนะครับผมเรียกว่าเริ่มต้นเนี่ยผมไม่ต้องเสียเวลาในการเก็บเกจแล้วกลายเป็นว่าถ้าเกิดผมได้ครบสามเซตเมื่อไหร่ ก็มีการสลับอาวุธปุ๊บเนี่ยผมจะสามารถเก็บเกจได้ง่ายขึ้นตามไปด้วยนะ ปกติตรงส่วนนี้ของผมยอมรับว่า skill ของผมเนี่ยรุนเรียกว่า run แบบสบายๆพอสมควรถึงระดับหนึ่งเลย ยิ่งถ้าเกิดผมสะสม สะสมนะครับผมนะชิปได้ครบเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย ก็จะทำการปลดล็อกอย่างอื่นให้ได้มากขึ้น ก็จะส่งผลในรูปของรูปแบบการต่อ combo skill ต่างๆของเราไปด้วย อ่านี่ก็อย่างเช่นพวกง่ายๆครับผมนะก็จะเป็นในส่วนของสามเซตนะผมนี่ผมใส่ธนูนะครับผมสามเซตอ่าพื้นมาเนี่ยหนึ่ง สอง สามให้กับธนูผมนะ ก็ซื้อบาสาเป็นธาตุน้ำแข็งอยู่แล้วนะครับผมก็สร้าง damage ครับผมให้อาวุธธาตุน้ำแข็งเพิ่มขึ้นอีก หกเปอร์เซ็นต์อ่าก็เป็นอะไรที่เรียบง่ายนะครับผมตรงส่วนนี้ เอาละครับผมก็น่าจะเป็นรูปแบบการทำความเข้าใจครับผมในส่วนของการจัดทีมและจัดปาร์ตี้นะครับว่าเออจัดยังไงนะครับผมนะ เดี๋ยวที่เหลือก็จะไปลงเชิงลึกครับผมในส่วนของตัวละครแต่ละตัวแล้วกันว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยควรจะจัดเซตประมาณไหนครับผมถึงจะเหมาะสมเอาละครับ วันนี้ผมฮอสเพคขอขอตัวเพียงเท่านี้ หากชอบคลิปแนวนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ